สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เห็นภาพข่าวความเดือดร้อนของผู้ประสบอุทกภัยแล้ว สีสันบันเทิงก็ขอร่วมส่งกำลังใจให้กับทุกๆท่านในทุกๆภาคในประเทศให้สู้ๆกันนะคะ ส่วนตอนนี้นักแสดงช่องสามก็กำลังทำงานกันอย่างเข้มแข็ง เพื่อละครดีๆเอาไว้แลกกับรอยยิ้มของทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เป็นงานวัดใจผู้จัดเจษณัฐพงศ์อีกหนึ่งเรื่องเลยค่ะกับการพาทีมนักแสดงละครรักปาฏิหาริย์ทั้งพระนางสมาร์ทกฤษดาคิมเบอรี่น้ำฝนสวงสุดาสถาพรผู้กำกับบุ๋มรัญญาขึ้นเครื่องไปประเทศออสเตรเลียเพื่อถ่ายทำละครนอกประเทศของตัวเองเป็นครั้งแรกทีมข่าวสีสันบันเทิงได้ไปร่วมส่งถึงแอร์พอร์ตสุวรรณภูมิซึ่งหนุ่มเจษรับรองว่าไหลลื่นแน่เพราะมีพี่สาวผู้จัดจ๋ายศินีซึ่งเคยออกปากว่ากลัวการทำงานต่างประเทศที่สุดแต่ประสบความสำเร็จจากละครแห่งปีเรื่องทาราหิมาลัยที่เนปาลกับนางเอกคิมเบอรี่มาแล้วและร่วมเดินทางไป take care ด้วยโดยทวีตบอกชาวโลกว่าได้ร่อนถึงมหานครซิดนีย์เรียบร้อยและเตรียมเก็บภาพสวยๆมาบิวให้ละครเรื่องรักปาฏิหาริย์ยิ่งโรแมนติกเหมือนปาฏิหาริย์มีจริงจริงๆค่ะ
ก็จะเป็นฉากที่เจอกันครั้งแรกเจอกันโดยบังเอิญเออมันก็เลยปาฏิหาริย์แล้วตอนหลังมาเจอกันอีก แล้วก็เป็นฉากช่วงฉากหลังๆที่ใกล้ๆตอนใกล้ๆจะจบครับ
ค่ะก็คงจะมีฉากโรแมนติกอีกเนาะแล้วก็วิวสวยๆอีกหลายๆที่ด้วย
เรื่องเราเปิดซิงเรื่องที่ใหม่ๆเยอะมากเลย ก็เราจะทำงานดีๆกลับมาฝากแฟนๆช่องสามทุกคน แล้วก็เราเชื่อว่าปาฏิหาริย์มีจริง
ปาฏิหาริย์มีจริง
พระเอกสปิริตสูงอาร์ตพศุตม์วันนี้เพิ่งควงนายแบบนักแสดงน้องใหม่วินนี่ร่อนเครื่องบินเล็กสองที่นั่งเหินเวหาเป็นครั้งแรกในชีวิตเพื่อละครบู๊ครบรสสุภาพบุรุษสลึมสลือของผู้จัดพี่กอบสุขแห่งค่ายสุขสันต์หรรษา ห้าสิบสอง แฟนๆเห็นภาพนี้แล้วหายห่วงได้แล้วค่ะว่าตอนนี้สุขภาพของหนุ่มอาร์ตกลับมา fit and firm ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะเลยขอจัดเต็มอย่างกับซูเปอร์แมนในฉากไล่ตามหาชาวบ้านที่หายตัวไปในเรื่องทันทีและถึงแม้จะหวาดเสียวกับเจ้าเครื่องบินเล็กที่มีแค่เข็มขัดรัดตัวแค่เส้นเดียวกับที่นั่งแคบๆเฉพาะสองคนแต่หนุ่มอาร์ตก็กัดฟัน acting สู้ตายเพื่อแฟนๆที่รักทางหน้าจอช่องสามค่ะ
ต้องยอมรับว่ากลัวกลัวครับ แต่ตอนขึ้นตอนขึ้นก็ไม่น่ากลัวแต่ตอนลงก็
น่ากลัวฮะ
เสียวอ่ะเสียวอ่ะ
ถ้าเกิดเราดูภายล่างข้างนอกเนี่ยคือมันไม่มีอะไรขับเคลื่อนเลยครับต้องไปดูอยู่บนปีกอ่ะมันมีใบพัดอันเดียวสองอันอ่ะที่มันหมุนๆอยู่แค่เนี้ย มันน่ากลัวนะแต่สนุกดีครับได้ทำอะไรแปลกๆใหม่ๆเยอะ
ก็สนุกดีนะครับครบทุกรสนะครับเรื่องนี้ต้องสนุกมากแล้วนี่เรื่องแรกของผมด้วยนะครับอย่าพลาดนะ
ส่วนตอนนี้มีรายงานข่าวด่วนเข้ามาพร้อมกันถึงสองกองถ่าย พายุลูกไหนๆที่ว่าแรงก็ต้องยอมแพ้กับอารมณ์ร้ายๆของสาวๆกลุ่มนี้นางเอกนุ่นศิรพันธ์และแพทณปภาจะพาไปคิดค่าเสียหายกันถึงกองถ่ายเลยล่ะค่ะ
สาวนุ่นศิรพันธ์ตอนนี้ทั้งกองละครบ่วงประสานเสียงยกตำแหน่งนักแสดงเจ้าบทบาทให้ไปเลยค่ะเพราะเจ้าตัวทุ่มเทสุดตัวในทุกๆฉากจริงๆค่ะล่าสุดเป็นฉากที่ต้องลงไม้ลงมือปะทะตบตีทะเลาะกับเพื่อนซีใหม่สุคนธวาที่มาแบบสุดพลังไม่น้อยหน้ากันทั้งคู่เล่นจริงสมจริงเกินร้อยทั้งขึ้นคร่อมทั้งขยี้ข้าวลงบนหัวจนบรรดานักแสดงร่วมฉากกระเจิดกระเจิงหลบลูกหลงกันให้วุ่นรวมไปถึงทีมงานบรอดคาสต์รอบนอกที่ต่างก็ยกนิ้วให้กับความแซ่บของฉากนี้ขนาดคุณหลวงโลมก็ยังดูเพลินจนลืมไปเลยว่าตัวเองต้องเข้ามาห้ามศึกในครั้งนี้ด้วยล่ะค่ะ
คุณหลวงเจ้าคะ
คุณหลวงเจ้าค่ะคุณหลวงจะเอาเป็นมันเป็นเมียก็ได้นะเจ้าค่ะ
คุณหลวงจะเอามันเป็นเมียก็
เขามาตบหนูเขามาตีหนูตลอดเลย
มาช้ามากอะคุณหลวงอะ ตีก็ไม่รู้จะตีท่าไหนแล้วอะ
หนูแอบเห็นพี่ลมดูเพลินอ้าวเฮ้ยถึงคิวแล้ว
อยู่มีแบบมีเข่ามีอะไรอย่างนี้ด้วยก็เลยลุ้นเพลินไปนิดหนึ่งเมื่อกี้นี้
มันมัน
ใหม่นี่แค่เริ่มต้นนะ
อืม
อ่านมามีโคตรเยอะเลย
คนเยอะเลยใช่ไหม
มีเยอะมาก
ไม่กลัวเดี๋ยวไปซ้อมก่อนว่าแบบตบยังไงต่อยยังไงกันดีอะไรเงี้ยมีลูกถีบด้วยมีถลกแบบว่าผ้าถุงจริงๆโอเคมันมากค่ะ
เห็นแค่นี้ก็เป็นน้ำจิ้มแล้วเต็มที่มากนะครับ
แต่ก่อนจะไปเอาข้าวออกจากหัวให้ด้วย
อย่าว่าแต่หัวเลยฮะข้างหลังนะเต็มดูสินะดูดิ
เขาขอโท
เห็นว่า
ษ เขา
คนนี้มีไหมคนนี้ไม่มีอันนี้แน่นมากเห็นไหมฮะครับผม
ด้านสาวไฮเปอร์อารมณ์ดีตลอดกาลแพทณปภาวันนี้ดูเครียดผิดลุคตัวเองอย่างมากเลยค่ะก็หลังจากได้โจทย์สุดหินของละครเรื่องรักประกาศิตเป็นคุณเล็กสุพัฒนาน้องสาวของพระเอกป๋อณัฐวุฒิที่มีภาวะทางอารมณ์ผิดปกติปานกลางไปจนถึงขั้นรุนแรงเจ้าตัวออกปากขอปลีกวิเวกทำอารมณ์เพราะวันนี้ผู้กำกับป้าแจ๋วจัดหนักให้แพท one man show ค่ะวันเดียวเต็มเหนียวถึงยี่สิบสี่ฉากตั้งแต่กระทืบเท้าเอาแต่ใจร้ายเหวี่ยงวีนแกล้งป่วยเรียกร้องความสนใจไปจนถึงขั้นตาขวางเกรงเมื่อถูกขัดใจแค่เห็นสามฉากเบาๆนี้แล้วสีสันบันเทิงยังแอบสะดุ้งงั้นต้องรีบจ่อไมค์สัมภาษณ์ก่อนสาวแพทจะระเบิดอารมณ์อาละวาดจนเข้าหน้าไม่ติดดีกว่าค่ะ
ตั้งแต่เช้ามาจนตอนนี้ก็หกซีนยังไม่หยุดเลยค่ะ อันนี้ยังเบานะคะ อันนี้ยังถือว่าเบาคนแบบกรี๊ดตลอดเวลา แล้วก็อารมณ์ขึ้นเร็วลงเร็วตลอด แต่ว่าจะขึ้นอย่างเดียวลงนี่จะน้อยมาก เช้าที่เล่นไปคนเดียวสองซีนนี้หนักกว่านี้อีกข้าวของกระจายเต็มห้องเลยค่ะ ก็ โอเคในระดับหนึ่งเลยทีเดียวคือหิวแล้วอะไรเงี้ยเล่นสองซีนเช้าก็โอ๊ยหิวแล้วอ่ะ
คุณพ่อสุดที่รักสุดประวัติปัทมสูตรยังทำหน้าที่พ่อที่อบอุ่นและแสนดีอย่างสมบูรณ์แบบจนวาระสุดท้ายของลูกสาวคนเก่งกุ้งนางปัทมสูตรที่จากโลกบันเทิงไปอย่างไม่มีวันกลับด้วยโรคมะเร็งกระดูกในวัยเพียง สี่สิบสอง ปี ท่ามกลางความเศร้าสลดของครอบครัวและเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้ใหญ่ที่เคารพรักในวงการทั้งอาเปียกพิสารอาต้อยเศรษฐาเบนซ์พรชิตาหนุ่มสอนรามนีโน่พี่เป็ดธุระเชิญยิ้มลิฟสุพจน์มิกบรมวุฒิเอสศิการที่ต่างก็มาร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายในงานรดน้ำศพและสวดพระอภิธรรมเมื่อคืนวันนี้ที่วัดพระศรีมหาธาตุกุ้งนางปัทมสูตรเคยเป็นทั้งนักร้องนักแสดงก่อนจะผันตัวไปเป็นผู้ช่วยผู้กำกับซึ่งผลงานชิ้นสุดท้ายก่อนจะจากไปคือภาพยนตร์เรื่อง Gone by the Movie พิธีสวดพระอภิธรรมศพจะมีจนถึงคืนวันที่ สิบสอง กันยายนที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนศาลาห้าและฌาปนกิจในวันอังคารที่ สิบสาม กันยายนค่ะ
มีข่าวดีมาบอกค่ะคาวบอยหนุ่มขี้เล่นโป๊บธนวัฒน์จะมาเล่นหูเล่นตาใกล้ชิดกับแฟนๆ แจกหนังสือ เอฟ สาม พร้อมลายเซ็นที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งบิ๊กซีลาดพร้าวตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไปห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ ส่วนแฟนๆละครกลรักลวงใจห้ามกระพริบตาเพราะว่าคืนนี้สุดหล่อเคนธีรเดชจะเผลอใจให้กับเสน่ห์ของสาวเจนนี่เขาให้แล้วห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะและวันนี้ต้องขอขอบคุณเครื่องประดับจากเซฟานิชอแหวนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ